กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูดีกว่าด้วยนะคะ
ถือว่ารอบนี้ ถือว่ารอบนี้เรา warm ก่อนแล้วกันนะครับ warm warm เรา warm ก่อนเรา warm ก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเจอกัน ป๊าป๊าเห็นเต็มเลยอ่ะรูปรูปที่กดเราเริ่มกดจากตัวไหนคะลิลลี่
กดตัวเขียวค่ะตามลูกศรเขา
ตามลูกศรเขาอ๋อเดินไปเหยียบตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเค
กด
ทำทำตามที่เขาบอกใช่ไหมคะ ปรากฏมาแล้วค่ะ โอ้ลูกศรเขาบอกว่าให้เริ่มไปสร้างอ๋อ มันคือเหมือนให้สร้างแล้วก็เริ่มโจมตีใช่ไหมคะ เริ่มผลิตเงินเหมือนกันอ๋อมันมีเครื่องผลิตเงินเหมือนกันกับเกมนี้เลยเนี่ยที่เราเริ่มเล่นกันอ่ะ มันเป็นคนนี่คะ
คนจริงเส้นบะหมี่
คนกินเส้นบะหมี่อ๋อเราเราต้องขายบะหมี่เหรอคะ
ไม่แล้วใช่ค่ะ
เราขายบะหมี่
ลิลลี่ขายบะหมี่ไปทั่วเฮ้ยเขาใส่ชุดใหม่
ก็ใส่ชุดใหม่ด้วยนะครับโอ้โหลิลลี่ร้านร้านลิลลี่ใหญ่โตมากเลยอะ
ลิลลี่ต้องไปสร้างชั้นสองก่อนไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วคะ
ตายแล้ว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 
โอ้
เท้าให้หนูเป็นนารูโตะเลย
อ๋อเราต้องสร้างร้านบะหมี่เพื่อให้ทุกคนได้เข้ามานั่งเราจะได้มีเงินเยอะ
ป้าป้าค่ะถ้าลิลลี่เป็นนารูโตะเลย
ๆนารูโตะ เราสร้างเพื่ออะไรคะเนี่ยเพื่อจะได้มีอาวุธเราจะได้มีเงินไปเรียนวิชาอะไรเงี้ยครับ
เออลิลลี่จะ
เราจะได้มีเงินไปเรียนวิชาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะลิลลี่ไม่ไหวลิลลี่กด
อ๋อ
กดปุ่มมีลูกศรเยอะๆหนูกดไม่ไหวอะค่ะ
โอ้ เปอร์เซ็นต์ด้วย
เฮ้ย โตก็ใจ
เอ้ยเอ้ยใครเนี่ย มีคนมาหาป๊าป๊าด้วยค่ะ ป๊ารีบวางแล้วป๊าป๊ารีบวางแล้ว
กดกัน ไปได้พร้อมกัน
มันมีสามเส้นขึ้นมาตรงป๊าป๊าเลยครับให้มันคือให้ป๊าป๊าไปทำสามอย่างพร้อมกันเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ยป๊าจะไปทำยังไงทัน
ไม่รู้
เดี๋ยวนี้ทางบ้านไปถึงไหนแล้วป๊าป๊าสร้างมีคนมากิน
ลิลลี่ลิลลี่ส่วนลิลลี่นั้น
มีคนมากินก๋วยเตี๋ยวไอ้บะหมี่ร้านร้านป๊าป๊าเต็มเลย
คนลิลลี่ก็มีกุ ลิลลี่ก็มีค่ะเต็มห้องแล้วตอนนี้
เต็มห้องเลยเราจะได้ได้เงินเยอะๆใช่ไหมคะ
ลี่มีสองชั้นแล้วตอนนี้ตอนนี้ลิลลี่
อ๋อเรา
มีสองชั้นแล้วค่ะ
มีสองชั้นแล้วเหรอคะทำไมนี่เร็วอย่างนี้คะ
ก็คนมันรีบดิคะ
คนมันรีบเนี่ยคนกินบะหมี่เต็มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คนมันรีบเนี่ย
มีคนมันรีบเดี๋ยวป๊าป๊าก็รีบบ้างป๊าป๊ารีบขายบะหมี่จะได้รวยๆจะได้เอาเงินไปเรียนวิชาใช่ไหมคะ จะได้เอาเงินไปเรียนวิชา
ลิลลี่เอาเงินไปเรียนวิชากันหมดแล้วค่ะ
เรียนวิชาแยกร่างพันเงา
ลิลลี่เอาเงินเอาเอาเงินลิลลี่ไปเรียนวิชา
<laughs> เอาเงินรีบไปเรียนวิชาหมดเลยเหรอคะ
อันนั้นร้านขายก๋วยเตี๋ยวหนูค่ะอยู่ตัวนู้น
เอาป๊าเงินหมดแล้วทำไงคะ
ลิลลี่กินนมเต็มอยู่
เคม ได้อะไรมาโอ้โหได้เงินมาสองหมื่น แจ่มเลยแจ่มเลย
เด็ก บ๊ายบายดูของทุกคนลิลลี่ดิ
ลิลลี่ไปถึงไหนแล้วคะลิลลี่สร้างร้านบะหมี่ขึ้นเต็มยังคะป๊าป๊าก็สร้างร้านบะหมี่เหมือนกันนี่ป๊าป๊ารีบสร้างเลย
เต็มแล้วค่ะตอน อันนี้ตอนนี้อันนี้ร้านลิลลี่เอง
ไหนคะ
ร้านไปต่อสู้ฝึกวิชา โอ้โหกองเท้าลิลลี่เต็มแล้วค่ะ
กองทัพลิลลี่เต็มแล้วเหรอคะ
ทุกคนเตรียมพร้อมกันหมดแล้ว
เตรียมพร้อมไปทำอะไรคะ
ไปต่อสู้นะ
ไปต่อสู้กัน เฮ้ยโอ้โหป๊าป๊ามี online reward ด้วย
รอแป๊บนะ
คืออะไรคะเนี่ย
ลิลลี่บอกว่าเขารอแป๊บนะอย่างนี้
รอแป๊บนะ
ในลิลลี่นี่มีนี่แล้วของลิลลี่เทไหม นี่
โนไม่เอาหนังสือวิชานี่นะ ไม่เอามันคืออะไร โอ้ยป้าไปสร้างอะไรมาไม่รู้กันเต็มไปหมดเลย โอ้สร้างกำแพง โอ้แสดงว่านี่เป็นวิชาเป็นสำนักของเราหมดเลยเหรอคะ
ส่วนลิลลี่ของลิลลี่ตามเต็มอยู่ค่ะ
อ๋อลิลลี่สร้างใหญ่เลยเหรอคะเนี่ย
ตอนนี้ลิลลี่รับซับซ่าอยู่ค่ะ
สร้างใหญ่เลยไหมคะ
กูไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อเดี๋ยวมันจะมีนินจาวอร์นี่อีกเจ็ดนาทีเลยคะเขาบอกเขาบอกให้สร้างให้เสร็จ
นี่ลิลลี่เรามีจานรออยู่ค่ะตอนนี้
เราต้องรอ ต้องรอนินจาวอร์ให้เสร็จใช่ไหมคะ ป้ามาสร้างนินจาวอร์ นินจาวอร์มายังป้าจะสร้างให้เสร็จเลย นินจาวอร์ อ๋อมันเป็นกองทัพทหารเหรอคะเนี่ย โอเคป๊าป๊าเข้าใจแล้วค่ะ
ของหนูมีนารูโตะเต็มไปแล้วค่ะตอนนี้
นานารูโตะเต็มเลยเหรอคะ
นี่ดูข้างหน้าของหนู
แล้วพวกนี้
ดูข้างหน้าของหนูดิครับ
ไอ้ขา
เนี่ย
เดี๋ยวป๊าดูสิโอ้โหมาแล้วเขาก็จะมาช่วยเราวอ
ลิลลี่ขันเอาไว้อยู่ให้มันเต็มก่อน
เขาจะเขาเขาจะมาช่วยเราวอใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ลิลลี่เขาจะไปต่อลิลลี่จะไม่เปิดนะคะจะไปสู้เนี่ยจะไม่เปิด
อืมเขาจะมาสู้ช่วยลิลลี่
แล้วเราใช้เก็บก่อน
เขาจะมาสู้ช่วยลิลลี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้ลิลลี่มีเพชรไอมอนแล้ว
เพชรไดมอนด์ด้วย
โอ้ย ตกใจไหนท้อนเลย
มีคนมาหาลิลลี่เหรอคะ
มีคนตกกระจายค่ะ
เขามาทำไมคะ
เขาบอกว่าเขาจะขายของค่ะ ลิลลี่เป็นผู้ช่วยของค่ะ
อ๋อเขาจะมาขายของให้ลิลลี่เหรอคะ
ใช่แล้วให้ลิลลี่รวยรวย
ลิลลี่รวยด้วยเรามีเครื่องผลิตเงินทำร้านเต็มที่ใช่ไหมคะ
ในส่วนลิลลี่มีแต่รวยเลยค่ะ
รู้ไว้เลย
อื ชึบ
แบงค์ด้วยเทนนี่
ปึ๊บ นี่ ป๊าป๊าดูของลิลลี่ ป๊าป๊าสวนป๊าป๊ามาหาดูของลิลลี่ดิ
ไหนครับเป็นยังไง
ป๊าป๊าหาดูของลิลลี่
ไหนครับเป็นยังไง
นี่ไฮโซหรูหราบุฟเฟ่เลย
ไหนโซลูลาบุฟเฟ่
เนี่ย นี่นะ
โอ้โหมีหลายตัวเลยเหรอคะ อ่าแล้วไอ้พวกที่ป๊าป๊าสร้างขึ้นมาเขาวิ่งเขาวิ่งไปไหนกันคะเนี่ย
หนูจะไม่ปล่อยเขาไปนะคะ
เอาทำไงเราถึงจะปิดเขาได้คะ
ลิลลี่ปิดกาวแล้วค่ะตอนนี้
ปิดไงครับป๊า
เขาไม่สามารถกด
ป๊าป๊าปิดไม่เป็นค่ะ
กดสีขาวค่ะฉันจะปิด
กดสีขาวเพื่อปิดแล้วค่ะ
ป๊าป๊าคะดูจักรวาลลิลลี่ ป๊าป๊าดูจักรวาลหนู ป๊าป๊าดูจักรวาลเนี่ยค่ะ
ไหนครับเป็นยังไงครับเป็นยังไง อ๋อนี่นะปุ่มนี่เหรอคะ
ป๊าป๊าหันลิลลี่มาดูดิ หัน
ไหนไหนนะ
นี่
อ๋อป๊าป๊าต้องปิดไว้ก่อนเพื่อให้เขามายืนเข้าแถวรอป๊าป๊าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ส่วนลิลลี่จะปล่อยเขาไปค่ะ
อ๋อ แล้วเราจะกักเขาไว้ทำไมคะ
ลิลลี่จะขังเขาไว้ให้คนเต็มก่อน
ให้คนเต็มก่อนแล้วค่อยปล่อยไปสู้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ปล่อยไปสู่ปิ้วไว้ เฮ้ยป๊าป๊าค่ะลิลลี่ถือวิจามาแล้วค่ะ
ลิลลี่นี่มีกี่คนแล้วคะ
ตอนนี้ลิลลี่ มีเต็มตอนตอนหนูจะไม่เต็มค่ะ
มีเต็มป๊าป๊าสร้างหลังหลังที่สองไม่รู้มันคืออะไรคะเนี่ย
ส่วนลิลลี่ซ่านอยู่ค่ะ
ป๊าป๊ายังไม่มีชั้นสองเลยลิลลี่มีชั้นสองนะคะเนี่ยสุดยอดเลยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่นิวไม่หนูไม่ระแบบลิงจามันเลยตอนนี้หนูไม่ไหวแล้วครับ
ลิลลี่สร้างอะไรขึ้นมาคะ
ลิลลี่ไม่ไหวแล้ว โอ
มาป๊าป๊าป๊าก็มาสร้างเหมือนกันป๊าสร้างมาเต็มเลย
้ ลิลลี่แบบท่านารูโตะขึ้นไปบนเขาเลยค่ะเหมือนเหมือนนารูโตะขึ้นไปบนเขา อ้อยแต่ปุ่มชี้ไปทางนี้ แล้วปุ่มไปชี้ไปทางข้างล่าง
เดี๋ยวเราต้องไปสร้างตามที่ปุ่มแนะนำก่อนค่ะ
ใช่แล้วค่ะลิลลี่สั้นมือจน
อ๋อโอเคมันคือ guideline ใช่ไหมคะ ป๊าป๊าวิ่งตามปุ่มไปสร้างก่อนกัน
ส่วนลิลลี่ลาลามซ่าหนูขันมันไว้อยู่ค่ะ
อืมนี่เหรอลิลลี่มีชั้นสองป๊าป๊าเพิ่งสร้างชั้นสองได้เองค่ะ ไม่น่าล่ะลิลลี่ถึงได้มีเงินเยอะป๊าป๊าเพิ่งสร้างชั้นสองมาเองค่ะ
ให้หนูไปเดี๋ยวหนูจะหนูจะเปิดประตูค่ะ
นี่เปิดประตูทำอะไรคะ
แน่ลิขอลิลลี่ไปสู้กันหมดแล้ว
ไม่สู้กับใครคะลิลลี่ เขาเขาไปสู้กับใครคะ
ลิลลี่ปล่อยกรทำหนูไปแล้วค่ะ
ปล่อยกองทัพหนูไปด้วย
เน่ ป๊าป๊าดูป้ายลิลลี่
ไหนคะโอ้โห เป็นหนึ่งในสำนักเลยใช่ไหมคะ
หนูในสนามของหนูเลยค่ะ
เฮ้ยลิลลี่มีนารุโตะวิ่งออกมา นารุโตะ
เฮ้ย
สำนักคน
สวัสดีคนมีวิธีรับอาจารย์ของนารุโตะ
ไหนคะ
เนี่ย
มีมี
ท่านเทพบุตร
ท่านเทพบุตรอ๋อไอ้นี่เขาเป็นเซียนนี่ครับใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เซียนอะไรนะจิรายะ
จีราจีระ จีรา
จิรายะเซียนกบใช่ไหมคะ
ที่ไปดูแลกบเหรอคะ
ที่เป็นดูแลกบใช่ค่ะ
นี่
อืมลิ
เฮ้ยยังไม่ใช่เทพคนหนึ่งแล้วค่ะอีกคนหนึ่งแล้ว
ลิลลี่สร้างลิลลี่สร้างอาจารย์เขาขึ้นมาได้เลยเหรอคะเนี่ยสุดยอดเลย
ใช่ รีบจะให้เขาเข้าแถวก่อนเลย
ให้เขาเข้าแถวก่อนเลย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเลยไม่ดี แบบนี้ไม่ดีลิลลี่หันเขาไว้ก่อน ท่านเทพทบุคนนี้ นี่ท่านเทพคนป้าป้าคันมีหอคอยอยู่จะไปรับ
โอเคค่ะ
อืม ให้ก็ทำให้พี่อ่ะ
มันคืออะไรคะลิลลี่เนี่ย
ตัวลิลลี่เป็นคนหัวโล้นไปอีกแล้วค่ะ
ไหนคะ
แม่ลิลลี่มีหัวโล้นไปอีกแล้ว
บอกว่าจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
นี่ ท่านเทพทบุตรแล้วก็ท่านเทพียค่ะ ดูแล้วพ่อในบ้านของหนูค่ะท่านเทพียกับท่าน ตอนนี้หนูปีนหลังคาตกลงมาปึ้ง
โหนี่เราบินเราบินได้ด้วยเหรอคะเนี่ย เฮ้ยทำไมป๊าป๊าบินได้ฮะ
ป๊าซื้อเทพมาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะมันคืออะไรไม่รู้เนี่ย
อันนี้เรากดตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะนี่นี่มันอยู่ดีมันโผล่มาตรงนี้ค่ะ
พุ่งเลย
หรือป๊าป๊าวาร์ปมาที่ไหนไม่รู้ค่ะ
เฮ้ยลิลลี่มีเส้นมามีอยู่เดียว
อ๋อที่บะหมี่ใช่ค่ะกินบะหมี่ใช่ค่ะ ป๊าป๊ากดอะไรไม่รู้ค่ะ
กดหนึ่งขอกดปีโน้ต
ป๊าไม่ได้กดปีกนก อ๋อมันคือมาตรงไหนไม่รู้ค่ะ
ส่วนลิลลี่ไปทำเทพอยู่กับเทพภรรยาแล้วค่ะตอนนี้ ส่วนลิลลี่ไปทำเทพเลยเลยค่ะ เฮ้ย เทพบ้า
ว่าจะกดมาได้ไงคะเนี่ย
เฮ้ยจะ หยุดก่อนนะลิลลี่ ลิลลี่ตาฝาดเหรอ ไม่ตาฝาด
ตาฝาดคืออะไรคะ นี่ทำอะไรนี่ทำอะไร
เฮ้ย ลิลลี่ไปทำบาบาขาดูลิลลี่บัม
นี่ทำอะไรคะ
ป๊าป๊ากดตัวไหนเนี่ย
cancel ค่ะ
กดตัวไหนตัวเนี้ยเขาบอกว่า
กด spin ค่ะกดคำว่า spin นี่ spin spin อยู่ตรงกลาง นี่มันก็จะหมุนให้ป๊าป๊าก็หมุนป๊าป๊าได้อะไรมาไม่รู้ค่ะ
นี่ขอได้ไม่
ป๊าป๊าจะกลับมาที่บ้านยังไงคะเนี่ยลิลลี่ป๊าป๊าบินไปไหนไม่รู้
ก็ตามลูกศรเขาไปดิครับ
มันไกลมากเลยค่ะ
เพชรเพชรเพชรที่จ้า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  ที่จ้านี่ จ้าเฮ้ยเดี๋ยว
อ่าป๊าป๊าตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วป๊าป๊าไปเกิดไหนคะเนี่ย ป๊าป๊ากลับมาเกิดที่บ้านนั่นไง
เดี๋ยวก่อนนะลิลลี่ตาฝาดไปเหรอ
คืออะไรคะ
มีที่นอนด้วยค่ะคนนี้ที่นอน
ที่นอนมาจากไหนคะ
ลิลลี่ลิลลี่ได้เนี้ยมาค่ะมันคืออะไรไม่รู้ เขาให้ลูกศรหนูตามหนูไปค่ะ
อืมมันคืออะไรคะ
ตามลูกศรไป
ทางสอนไม่เกิดอะไรขึ้น
ช่วยลิลลี่ด้วย
ป๊าป๊ายังสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ยเขาสร้างอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะ แล้วมันจะสู้กันตอนไหนคะเนี่ย <laughs> นี่ลิลลี่เขาจะสู้กันตอนไหนเนี่ย
เขาอยากช่วย
ลิลลี่เขาจะสู้กันตอนไหนเนี่ยป้างงเนี่ยป้างงเนี่ย ป้างงเนี่ยป้างงเนี่ยป้างง
ลิลลี่ตามลิลลี่ได้นี้มาค่ะ
เอ้ามีหมาออกมาเต็มเลยค่ะ ว่าผลิตหมามาเต็มเลยค่ะ
อะไร
มีหมาออกมาด้วยค่ะ
ซึ่ง อะไร อืม
หมามาอยู่เต็มบ้านปลา
ป๊าป๊าค่ะ
หมามาอยู่เต็มบ้านปลาเลยค่ะ
ป๊าป๊าค่ะลิลลี่ได้เลยไม่รู้ค่ะ ไม่
นี่คืออะไรคะดี
ไม่รู้
ๆไม่รู้ด้วย ปลาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่มีอะไร ป้าป้าหนูบุบ้านดูดิ ดูป้าป้าค่ะดูหมู่บ้านหนูหมู่บ้าน
นี่คืออะไรคะเนี่ย หมู่บ้านนี้ที่ทำอะไรคะ
กำลังสร้างผลิตหนึ่งค่ะ
ทำมาสร้างกระดิ่งใช่ไหมคะ ลิลลี่แล้วป๊าป๊าได้กองกำลังมาแล้วป๊าป๊าต้องไปทำอะไรคะเนี่ย ป๊าป๊าป๊าต้องไปทำอะไรคะเนี่ย
เลือก ขอได้ขอโทษจีเธอ
คืออะไรคะ
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ แบบว่าถ้าเป็นไฟนะเป็นไฟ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  ไฟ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 
เฮ้ยทีนี้จะสามทุ่มแล้วนี่หว่า ป๊าลงไปเอาน้ำก่อนดีกว่า สามทุ่มแล้วป๊าป๊าลงไปเอาน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาสร้างใหม่นะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะบ๊ายบาย
บายจ้า